สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแม่ก้อยเซอร์ไพรส์วันเกิดให้เก้า จิรายุเรียกได้ว่าเป็นคู่แม่ลูกที่น่ารักมากๆและต้องบอกว่าเป็นคู่แม่ลูกที่สนิทสนมกันมากๆสำหรับคู่ของนักแสดงหนุ่มเก้า จิรายุและคุณแม่ก้อยวรณัชชาที่ทางคุณแม่นั้นเป็นคนช่วยดูแลเรื่องงานให้จนเห็นแม่ลูกคู่นี้อยู่ด้วยกันและมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้เห็นบ่อยๆอย่างล่าสุดแม่ก้อยก็เพิ่งทำเซอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิดอายุครบ 26 ปีให้หนุ่มเก้า จิรายุที่กำลังจะมาถึงในวันที่ 29 ตุลาคม 2564 ด้วยการจัดเซอร์ไพรส์ซื้อของขวัญล่วงหน้าที่เล่นใหญ่ไม่เบาเพื่อบุตรชายสุดที่รักซึ่งแม่ก้อยได้พูดกับบุตรชายไว้ว่าจะซื้อบ้านให้ทำเอาเก้าถึงกับงงว่าแม่ล้อเล่นหรือเปล่ามีเงินซื้อบ้านด้วยเหรอซึ่งแม่ก้อยก็ตอบกลับไปว่าแม่รวยไม่รู้เหรอและของขวัญที่แม่ก้อยจัดให้ก็คือบ้านจริงๆเพราะของขวัญที่ว่านั้นก็คือรถบ้านเคลื่อนที่สุด VIP ซึ่งภายในรถก็ได้ตกแต่งแบบจัดเต็มมีทั้งที่นอนทีวีตู้เย็นไมโครเวฟและห้องน้ำถือว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่แพ้บ้านเป็นหลังๆเลยโดยแม่ก้อยยังเผยว่ามีความตั้งใจอยากจะซื้อบ้านและรถให้เก้าแต่เงินไม่พอจึงออกมาเป็นรถบ้านอย่างที่เห็นแต่รถบ้านก็มีประโยชน์เพราะเอาไว้ใช้งานเวลาที่ออกไปทำงานที่กองละครและออกไปทำงานนานๆจะได้พักผ่อนได้อย่างเต็มที่แถมยังเป็นการสานฝันวัยเด็กของหนุ่มเก้าที่เคยบอกว่าอยากมีรถบ้านแบบนี้ด้วยอย่างไรก็ตามเรียกว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่ถูกใจคุณลูกชายจนหุบยิ้มไม่ได้กันเลยทีเดียวครับบอกได้เลยว่ารถบ้านคันนี้หลายคนเห็นแล้วต่างอยากขอไปออกแคมป์ด้วยเลยครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ